ไปไปไปโอ้ย ไม่ไปไกลแล้ว พอบินหลายตัวก็อยู่แถวนี้แล้ว เมื่อกี้สองตัวไงเลยไปไกล มามาลูกมา มามาแปดมา มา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 
นิ้วขดเลย มามา
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มามามา มาเร็วมาเร็ว เก่งมาก มาลูกมาก่อน มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาลูกมา ครบแล้ว